ที่ภาคเหนือนะคะ อิทธิพลจากร่องมรสุมก็ส่งผลให้ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้น้ำท่วมขังกันหลายจังหวัด โดยเฉพาะที่เพชรบูรณ์ค่ะ น้ำท่วมโรงพยาบาลศรีเทพก็ต้องเร่งย้ายผู้ป่วยขึ้นสู่ที่สูงค่ะ ฝนที่ตกหนักในจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้น้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอบึงสามพันวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ โดยเฉพาะโรงพยาบาลศรีเทพถูกน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ต้องย้ายผู้ป่วยและอุปกรณ์ทางการแพทย์ขึ้นที่สูง แต่ยังเปิดให้บริการประชาชนได้ตามปกติค่ะ ขณะเดียวกันถนนหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มสักบริเวณบ้านโคกสะอาดอำเภอศรีเทพ น้ำท่วม สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร รถเล็กสัญจรผ่านไม่ได้แล้วค่ะ ที่พิษณุโลก แม่น้ำวังทองเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ถนนภายในหมู่บ้านและพื้นที่การเกษตรหลายหมู่บ้านในตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง ชาวบ้านต้องขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูง นายชำนาญชูเที่ยง ผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลก เตือนประชาชนในพื้นที่อำเภอวังทอง อำเภอบางกระทุ่ม ระวังทรัพย์สิน ขอให้เก็บไว้ในที่ปลอดภัย เพราะว่าแนวโน้มระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกและในไม่กี่วันนี้ก็จะมีฝนตกหนักอันเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุโนรูด้วยค่ะ ที่ลำปางเขื่อนกิ่วลมเขื่อนกิ่วคอหมาก็ต้องพร่องน้ำกันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่น้ำเต็มความจุอ่าง และต้องบริหารจัดการเพื่อเตรียมรับฝนที่จะตกลงมาเพิ่มอีกทำให้ในเขตตัวเมืองหลายชุมชนเริ่มมีน้ำท่วมขัง พร้อมกับเตือนให้ระวังโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเนื่องจากระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ที่สุโขทัยนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์หลังอ่างเก็บน้ำหลายแห่งมีปริมาณน้ำเกินความจุ อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท่าแพในตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัย จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังป้องกันทรัพย์สินเพราะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ในระยะนี้ค่ะ